ครับผมก็สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำวงจรไซเรนเหมือนของรถตำรวจนะครับผมอ่าอุปกรณ์ของเราก็จะมีตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่เก้าโวลต์พร้อมอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการใส่สวิตช์ไปแล้วเนาะ อ่าแล้วก็ ไอ ซี เบอร์ ไม่น่าจะมองเห็นเนาะก็จะเป็น ไอ ซี เบอร์ห้าห้าห้านะครับผมจำนวนสองตัวเนาะ อ่าแล้วก็ capacitor หนึ่งไมโครห้าสิบโวลต์นะครับผม อ่า resistor หนึ่งเมกะโอห์มจำนวนสองตัวนะครับผมน้ำตาลดำเขียวทองนะครับ อ่าแล้วก็ capacitor แบบเซรามิกนะครับผมเบอร์หนึ่งศูนย์สี่ อ่าแล้วก็หลอดไฟนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบกันนะครับเพื่อนๆ ครับผมก็จะให้เพื่อนๆดูลายวงจรกันก่อนนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับเราจะทำการต่อขา ไอ ซี ขาที่สองนะครับผม ไปขาที่หกเนาะ จำนวนสองตัวเลยครับทำเหมือนกัน ขาที่สองไปขาที่หก อ่าวิธีการดูขา ไอ ซี ขาหนึ่งขาสองดูยังไงนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆยึดรอยบากนะครับเอาไว้ด้านบนเนาะแล้วเรานับทางซ้ายมือ ขาที่หนึ่งขาที่สองขาที่สามขาที่สี่ขาที่ห้าขาที่หกขาที่เจ็ดและขาที่แปดเนาะครับเพื่อนๆเราไปทำการบัดกรีขาที่สองและขาที่หกเข้าด้วยกันนะครับจำนวนสองตัวเลยเนาะ อ่าก็จะได้มาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ต่อมานะครับเพื่อนๆทำการเชื่อม resistor หนึ่งเมกะโอห์มนะครับเข้าไปที่ขาสามและขาสองนะครับเพื่อนๆ อ่าจำนวนสองตัวเลยนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ต่อมานะครับผมจะทำการใส่อ่า ซีเซรามิกเบอร์หนึ่งศูนย์สี่นะครับเข้าไปที่ขาที่หนึ่งและขาที่สองของ ไอ ซี ตัวที่หนึ่งนะครับ อ่าประมาณนี้เนาะ อ่าต่อมาผมจะทำการบัดกรี ขา ไอ ซี ตัวที่หนึ่งนะครับ ขาที่หนึ่งเนาะไปขาที่หนึ่งของ ไอ ซี ตัวที่สอง และบัดกรีขาที่แปดของ ไอ ซี ตัวที่หนึ่งนะครับ ไป ไอ ซี ตัวที่สองขาที่แปดนะครับเพื่อนๆ อ่ามันก็จะมาในรูปแบบนี้ รูปแบบนี้ใช่ไหมเราก็พลิกด้านกลับมา ครับต่อมาก็ใส่ capacitor หนึ่งไมโครห้าสิบโวลต์นะครับ ขั้วลบไปที่ขาหนึ่งนะครับและขั้วบวกไปที่ขาที่สองนะครับเพื่อนๆอ่าจังซี่เลย ต่อมานะครับจะทำการต่อหลอดไฟนะครับผม อ่า อันนี้หลอดแดง หลอดแดง หลอดน้ำเงิน หลอดน้ำเงินนะครับผม ขั้วบวกของหลอดแดงไปขั้วลบของหลอดน้ำเงิน ขั้วลบของหลอดแดงนะครับ ไปหลอดน้ำเงินขั้วบวกนะครับผม อ่า และบวกก็เข้าลบ ลบเข้าบวกแบบนี้นะครับผม อ่า มันก็จะได้แบบนี้แหละ ก็ขี้เกียจต่อใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> อ่า เราจะเอาไปต่อ เส้นนี้นะครับ อ่า ไปต่อที่ขาที่สามนะครับผม อ่า และก็ ปลายสายของหลอดไฟนะครับ ไปต่อเข้าที่ ไอ ซี ตัวที่สองนะครับ ขาที่สามเหมือนกัน อ่า ขาที่สามเนาะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ต่อมานะครับ ก็เอาไฟขั้วลบนะครับ ของแบตเตอรี่ เก้า โวลต์ เข้าไปที่ขาที่หนึ่งนะครับผม อ่า แล้วก็เอาไฟของแบตเตอรี่ เก้า โวลต์นะครับ อ่า เข้าไปที่ขาที่แปดเนาะ มันเป็นขาเดียวกัน อ่า ขาเดียวกัน อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองเทสกันดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหมเนาะ คลิป ก็ใช้ได้เนาะ อ่ะ สำหรับในคลิปนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ